สวัสดีค่ะ พบกับยายฉิมนะคะ วันนี้จะมา วิธีถอดท่อออกจากท่อ PVC นะคะ ท่อที่หักแล้วแตกแล้ว ทีนี้ ตัวหลักของมันยังใช้การได้อยู่ เราจะแก้ไขยังไง เรามาดูวิธีทำกันนะคะ ยังใช้การได้อยู่บางส่วน อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือท่อ PVC ที่เราต้องการซ่อม กาวนะคะ กาวสำหรับทาท่อ ไม้ อะไรก็ได้ที่ใช้ ป้ายได้นะคะ แล้วก็เอากาวทาเข้าไปนะคะ ในท่อตัวที่เราจะถอดออก เราต้องการถอดอันไหนเราก็ทาอันนั้นนะคะ ทาไม่ต้องมากพอประมาณนะคะ แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อย นะคะ มันเป็นวัตถุไวไฟ อันตรายอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ถ้า ต่อไปจุดไฟแช็กนะคะ จุดไฟแช็ก ต่อไปก็จุดไฟ นะคะ มันจะเกิดความร้อนเป็นตัวช่วยให้ท่อ PVC ท่อข้างในนะคะ ที่คาอยู่มันอ่อนนิ่มขึ้น มันอ่อนตัว รอไฟดับนะคะ ไม่ต้องให้ร้อนจัดจ้าน นะคะ พอประมาณที่ว่าทำแล้วท่อ PVC ตัวข้างในนิ่มอ่อนตัวลง แล้วก็ใช้ครีม ใช้ตัวคีบอะไรก็ได้ที่ดึง สามารถใช้ดึงออกมาได้นะคะ ฮัดดึงออกมา ค่อยๆฮัด ค่อยๆแซะ ทำไปเรื่อยๆ แกะออกนะคะ มือใหม่ ยายเข้ามือใหม่ นี่ยายเพิ่งทำครั้งแรกนะคะ ท่อ PVC ที่บ้าน เห็นว่ายังใช้การได้อยู่ก็เลยเอามาซ่อม ดึงบิด ม้วนนะคะ พยายามดึงบิดม้วน ใช้แรงสักนิด ฮัดแฮะไปให้หลุดออกมานะคะ แต่ถ้าเห็นว่ายังแข็งอยู่แข็งมากก็ให้ใช้กาวป้ายอีกนิดนึง แล้วก็จุดไฟอีกครั้งหนึ่งให้อ่อนตัวลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในกรณีที่ว่าดึงไม่ออกแข็งมากยังแข็งมากอยู่ แต่อันนี้ของยายค่อยๆดึงออกมานะคะ มันยังม้วนได้ดึงได้นะคะ ดึงไปม้วนไป ไม่นานเกินความสามารถนะคะ บางส่วนก็ฮัดแฮะแทะเอา ได้แล้ว ความหวังก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ลองเอาไปทดลองทำดูนะคะ ใช้ได้ใช้ดี แล้วก็บางทีเราจำเป็นต้องใช้เร่งด่วน เราก็ต้องใช้วิธีนี้แหละ นะคะ สำเร็จค่ะสำเร็จเป็นยังไงคะ ลองใช้ดูนะคะ ถ้าชอบหรือไม่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายด้วยนะคะ ตกแต่งชิ้นงานด้วยกระดาษทรายขัดริมขัดกาวขัดคราบสกปรกออกอีกนิดนึง เพื่อครั้งต่อไปจะได้ใช้งานง่ายขึ้นนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะที่รับชมจนจบ พบกันใหม่นะคะในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ